พิธีเปิดงาน Flower Festa at Songkhla ซึ่งเป็นงานประติมากรรมงานดอกไม้บานที่สงขลา เมื่อวานนี้ก็มีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ และก็วันนี้เนี่ยก็เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าชมงานแล้วตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะที่บริเวณชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้มีการจัดพิธีเปิดงาน Flower Festa at songkhla ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณอำพลพงษ์สุวรรณนะคะ พร้อมด้วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ และก็หน่วยงานตัวแทนทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนเข้าร่วม ซึ่งสำหรับงาน Flower Festa at songkhla งานดอกไม้บานที่สงขลาค่ะ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง ยี่สิบหก ธันวาคม เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยว ได้เข้าไปชมความสวยงามแล้วก็ถ่ายรูปกับประติมากรรมนะคะงานดอกไม้บานได้ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น โดยรูปแบบการจัดงานก็จะเป็นการติดตั้งชิ้นงานประติมากรรม และก็ดอกไม้ประดิษฐ์ท่ามกลางความสวยงามของหาดสมิลา แล้วก็มีฉากหลังนะคะเป็นชายหาดรวมไปถึงทะเล และก็เกาะหนูเกาะแมว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งทางด้านของนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะก็บอกว่ากิจกรรม Flower Festa at songkhla หรือว่างานดอกไม้บานที่สงขลาจัดขึ้นเพื่อต้อนรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสและก็เป็นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งสำหรับการจัดแสดงประติมากรรม Heritage Sailing เรือสำเภาหรือว่าประติมากรรมรูปแบบต่างๆ ที่จัดขึ้นริมทะเลสงขลาในครั้งนี้นะคะ ก็มีการนำเอาเรื่องของประติมากรรมแรงบันดาลใจนะคะในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจเรื่องของดอกไม้นะคะ แรงบันดาลใจจากเรือสำเภาหรือแรงบันดาลใจจากการทำประมงนะคะ และก็ประติมากรรมต่างๆ มาจัดแสดงเอาไว้ที่นี่อย่างสวยงามนะคะ แล้วก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ชมความสวยงามได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะสำหรับประติมากรรมนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะมีไปตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็เปิดให้เข้าชมค่ะ ภายใต้รูปแบบของมาตรการรักษาความปลอดภัย แล้วก็การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งกำหนดให้ผู้เข้าร่วมงานทุกคนจะต้องเช็คอินด้วยแอปไทยชนะ มีการวัดอุณหภูมิสวมหน้ากากอนามัยค่ะ ตลอดเวลาในขณะที่เข้าไปอยู่ในบริเวณสถานที่จัดงาน รวมไปถึงต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ซึ่งประชาชนใครที่อยากจะไปเที่ยว นักท่องเที่ยวช่วงนี้ถ้าใครจะไปสงขลาอย่าลืมแวะไปถ่ายรูปความสวยงามกับประติมากรรมนะคะ ที่บริเวณหาดชลทัศน์จังหวัดสงขลาค่ะ ถือว่าอยู่บริเวณศาลาแปดเหลี่ยมนะคะ ใกล้ๆกับนางเงือกนั่นเองค่ะ